ไอ เอส โอ ใช้ทำอะไร
ใครเกี่ยวข้องกับการทำ ไอ เอส โอ บ้าง
จะเริ่มต้นทำเมื่อไหร่
หากท่านต้องการได้ ไอ เอส โอ ต้องทำอย่างไร สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดรอัชราคำอักษรค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรวิทย์ ถินุกูลครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการ ไอ เอส โอ Corner นะคะ รายการนี้เป็นรายการใหม่ค่ะ ที่เราจะแบ่งปันและก็แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการจัดการความรู้ แล้วก็ระบบมาตรฐาน ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง กันค่ะ
ครับ รายการนี้มีความสำคัญยังไงนะครับ มีความสำคัญต่อองค์กรอย่างไร และเราจะเอา ไอ เอส โอ ไปปรับใช้ในองค์กรได้อย่างไรบ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่ชมรายการของเราจะสามารถนำประโยชน์จากการทำ ไอ เอส โอ นะครับ ในระบบการจัดการความรู้เอาไปปรับให้องค์กรมีมาตรฐานมีคุณภาพครับ และวันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะได้เจอกัน
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ปอนะคะ สำหรับชื่อรายการนะคะ ที่เราบอกว่าเป็นรายการ ไอ เอส โอ Corner นะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึง ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ที่เป็น ไอ เอส โอ ของระบบการจัดการความรู้นะคะ ซึ่งดังนั้นเนี่ย ก่อนอื่นเราก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าการจัดการความรู้คืออะไรนะคะ
ครับ
เค เอ็ม คืออะไรนะคะ
ครับในฐานะที่อาจารย์อัดเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็ มีประสบการณ์นะครับ มี มีประสบการณ์ทางด้านการจัดการความรู้นะครับ อยากให้อาจารย์อัดเล่าให้ฟังครับว่าระบบการจัดการความรู้มีความสำคัญอย่างไรกับการนำมาปรับใช้ในองค์กรครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะพูดถึง ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง ด้านการจัดการความรู้เนาะ เรามาเข้าใจในเรื่องของการจัดการความรู้กันก่อนนะคะ ว่าการจัดการความรู้คืออะไรนะคะ เราเคยจะได้ยินกันแล้วค่ะ ว่าการจัดการความรู้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดถึงคนนะคะ คนที่มีความรู้นะคะ เรื่องของประเภทความรู้ การจัดเก็บความรู้นะคะ มีความรู้ที่ฝังอยู่ในตัวเราเนาะ ที่เข้าใจเข้าใจยากเนาะ ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้กับความรู้ที่ฝัง เอ่อ ที่เราสามารถจับต้องได้นะคะ ตามเอกสาร ตามหนังสือ ตามวิดีโอต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราจำเป็นจะต้องจัดการความรู้ค่ะ เราต้องรู้ รู้จักประเภทความรู้เนาะ หลังจากนั้นเสร็จเราต้องรู้เรื่องของกระบวนการค่ะ กระบวนการจัดการความรู้ว่าเราจะมีวิธีการแสวงหาความรู้ยังไง เราจะบ่งชี้ความรู้ยังไงนะคะ เราจะวิเคราะห์ เราจะสังเคราะห์ความรู้เรียกยังไงนะคะ หลังจากนั้นแล้วก็เราจะจัดเก็บที่ไหนนะคะ เราจะนำความรู้มาใช้อย่างไรนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ต้องประเมินความรู้ ประเมินเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาปรับปรุงกระบวนการเพื่อสร้างความรู้ใหม่นะคะ
ครับ
เราก็จะได้เกิดความรู้ใหม่ให้กับองค์กรได้นะคะ
เรียกว่าถ้าเกิดมีความรู้แล้วองค์กรก็สามารถนำความรู้เหล่านั้นไปช่วยในการบริหารจัดการเพื่อให้องค์กรบรรลุความสำเร็จภายใต้ยุทธศาสตร์หรือนโยบายที่จำเป็นกับองค์กรได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนอกจากเรื่องของกระบวนการที่สำคัญแล้วนะคะ เราจำเป็นจะต้องหาเครื่องมือและกลไกค่ะ ที่จะมาช่วยสนับสนุนการจัดการ องค์ความรู้ให้กับองค์กรได้นะคะ อย่างเช่นเราอาจจะต้องมีการจัดการประชุมนะคะ การพูดคุยแบบ face to face นะคะ การออกแบบระบบนะคะ เพื่อมาช่วยจัดเก็บบริหารจัดการความรู้ รวมถึงเราอาจจะมีการจัดเทรนนิ่งนะคะ การอบรมให้กับบุคลากรนะคะ รวมถึง การไปเยี่ยมชมหน่วยงานอื่นๆนะคะ ที่เขามีประสบการณ์ในการจัดการความรู้ แล้วก็นำมาพัฒนาในการปรับปรุงการทำงานขององค์กรต่อไป
แล้วเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการทำระบบการจัดการความรู้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับการจัดการความรู้นะคะ ก็มีเครื่องมือค่ะ แล้วก็กลไกหลายๆอย่างที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพการจัดการความรู้ขององค์กรได้ ง่ายๆเลยค่ะอาจารย์ปอการจัดประชุมค่ะ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ของคนในองค์กรนะคะ ถัดมาอีกอันนึงค่ะ เรานำเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ มาช่วยออกแบบระบบนะคะ ในการจัดเก็บความรู้ขององค์กรนะคะ หลังจากนั้นเราอาจจะมีการจัดอบรมนะคะ การเทรนนิ่งต่างๆ ด้านองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับบุคลากรในองค์กรได้นะคะ รวมถึงเราอาจจะมีการไปเยี่ยมชมค่ะ ไป site visit หน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ ที่เขามีความประสบความสำเร็จด้านการจัดการความรู้นะคะ
ครับ
ก็เป็นอีกเครื่องมือและกลไกหนึ่งที่ช่วยพัฒนาศักยภาพการทำงานขององค์กรได้ค่ะ
นอกจากประโยชน์ที่เราเห็นนะครับจากการนำระบบการจัดการความรู้เข้ามาพัฒนาทั่วทั้งองค์กรนะครับ นอกจากที่องค์กรจะสามารถนำเครื่องมือต่างๆนะครับ มาพัฒนาให้เข้ากับบริบทขององค์กรได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำให้องค์กรมีการจัดการความรู้อย่างเป็นระบบ จะช่วยให้องค์กรสามารถบรรลุนโยบายยุทธศาสตร์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม
ค่ะ ปัจจุบันนะคะก็มีหลายๆหน่วยงานด้วยกันค่ะ ที่มีการนำการจัดการความรู้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในองค์กรค่ะ แต่ที่ผ่านมานะคะก็ยังไม่ได้มีการพัฒนาระบบการจัดการความรู้ให้เป็นระบบค่ะ ดังนั้นค่ะ ตอนนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของมาตรฐานสากลนะคะ ในการขอคำรับรองนะคะ เพื่อได้รับมาตรฐานด้านการจัดการความรู้ให้กับองค์กรนะคะ ซึ่งมาตรฐานตัวนั้นค่ะ ก็คือ ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ ระบบการจัดการความรู้ค่ะ
อาจารย์อัดแล้วระบบ ไอ เอส โอ ที่ว่าเนี่ยมันมันดียังไงครับกับองค์กร ถ้าเกิดเรานำระบบนี้มาใช้ในการ ปรับองค์กรให้มีมาตรฐานนั้นครับ
คือจากที่เคยบอกไปนะคะ ว่าการจัดการความรู้เป็นเรื่องของกระบวนการกับกลไกนะคะ ในการประยุกต์ใช้กระบวนการประยุกต์ใช้เครื่องมือนะคะ ในการจัดการความรู้องค์กรนะคะ แต่ในส่วนของ ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ เขาจะเป็นข้อกำหนดค่ะ ในการช่วยกำหนดกรอบแนวทางค่ะ ในการจัดตั้ง ในการดำเนินงาน ในการบำรุงรักษานะคะ การปรับปรุงกระบวนการในการจัดการความรู้ให้เป็นระบบมากขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในหน่วยงานใดๆก็ตามนะคะ ที่ต้องการจะขอคำรับรองตัวนี้เนี่ย ก็จำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือค่ะ จากผู้บริหารแล้วก็คนในองค์กรค่ะ ที่จะต้องมาทำงานร่วมกันเพื่อให้ได้ตามข้อกำหนดของตัว ไอ เอส โอ สาม มศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ
เมื่อได้ ไอ เอส โอ สามสี่ศูนย์หนึ่ง แล้วจะมีประโยชน์อะไรกับองค์กรบ้างครับ
มีประโยชน์อย่างไรกับองค์กรนะคะ คือจริงๆตัว ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดมีเกณฑ์หลายๆข้อด้วยกันนะคะ ที่องค์กรจะต้องปฏิบัติตาม อย่างนั้นเนี่ยเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยองค์กรในการควบคุมนะคะ ในการ control ในการมอนิเตอร์การทำงานของคน รวมถึง control กระบวนการในการทำงานค่ะ ให้สอดคล้องกับการจัดการความรู้นะคะ ก็จะทำให้ เรา ทำงานตามแผนนะคะ เราเรามีการตรวจสอบ เรามีการควบคุม เรามีการปรับปรุง แล้วก็เราจะมีการสร้างองค์ความรู้ใหม่ สร้างกระบวนการทำงาน วิธีการทำงานใหม่ให้กับองค์กรได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ครับ อย่างที่ทราบว่าระบบการจัดการความรู้และ ไอ เอส โอ สามสี่ศูนย์หนึ่ง นั้นมีประโยชน์กับองค์กรอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำไปใช้เพื่อปรับปรุงคุณภาพ เอาไปใช้เพื่อปรับปรุงกระบวนการให้สามารถบริหารจัดการองค์กรได้อย่างทั่วถึงนะครับ โดยเฉพาะการมี ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง เนี้ยจะช่วยในบริบทอื่นๆของงานหรือกระบวนการที่หน่วยงานทำอยู่เดิมนะครับ ตัวอย่างเช่น การเข้าสู่มาตรฐานของคุณภาพ ที คิว เอ ซึ่งระบบ ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง จะเป็น sub-part ที่จะช่วยให้ องค์กรสามารถที่จะมีระบบการจัดการความรู้อย่างเป็นระบบนะครับ ซึ่งส่วนนี้จะสามารถช่วยให้องค์กรใดๆก็ตามที่ต้องการที่จะเข้าสู่ระดับคุณภาพของ ที คิว เอ นะครับ ในระดับ ที คิว เอ Thailand Quality Award นะครับ สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการที่มี ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง ได้นะครับ นอกจากนี้ครับ จากที่เราทราบว่าในในองค์กรการศึกษาจำเป็นจะต้องมีระบบรายงานตนเองหรือ เอส เอ อาร์ นะครับ ซึ่ง การพัฒนาระบบงาน ที่มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง เข้าไปช่วยในการสร้างกระบวนการนะครับ จัดเก็บเอกสารหรือแม้กระทั่งการสร้าง procedure ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ จะช่วยให้ระบบรายงานตนเองเนี่ยสามารถดำเนินการได้อย่างเป็นระบบและมีส่วนที่จะช่วยในการจัดการความเสี่ยง ที่เกิดขึ้นต่างๆได้นะครับ
ค่ะจากที่เราทราบนะคะ ปัจจุบันค่ะในการทำงานเรามีการกำหนดกรอบมาตรฐานต่างๆนะคะ เพื่อมาช่วยควบคุมคุณภาพในการทำงานค่ะ ดังนั้นเนี่ย ครั้งต่อไปนะคะ เราจะมาลงรายละเอียดกันนะคะ เรื่องของหลักการสำคัญของตัว ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีเนื้อหาสาระยังไง ถ้าท่านต้องการพัฒนาองค์กรไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยใช้ ไอ เอส โอ สามศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง มาเป็นเครื่องมือในการกำหนดกรอบแนวทางในการทำงาน ติดตามชมกันครั้งหน้านะคะ
อย่าลืมติดตามชมในครั้งต่อไปนะครับ หัวใจของ ไอ เอส โอ คืออะไร เราจะมาทำความรู้จักกันครับ
ค่ะ แล้วเจอกันครั้งหน้าค่ะ